เอาละครับและลำดับนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกับกรรมการท่านหนึ่งนะฮะท่านให้เกียรติมาเป็นกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้นายแพทย์ภาคโลหารชุนนายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษหรือว่าหมอภาคนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างฮะหมอภาคฮะได้มาออกรางวัลครั้งนี้
คือดีใจนะครับที่ได้มาออกรางวัลในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนผมเป็นแฟนคลับในการซื้อสลากกินแบ่งทุกงวดเลยครับ
ครับ <laughs> ครับแต่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการเองรู้สึกไงและเห็นความโปร่งใสยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่เข้ามานะครับ คือ ได้เห็นขั้นตอนในการคัดเลือกนะครับ
ครับ
เอ่อคือบุคคลก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
จะมีการสุ่มทุกขั้นตอนเลย
ใช่ฮะ
สองก็คืออุปกรณ์เนี่ยจะมีการให้คณะกรรมการที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาเนี่ยครับได้ตรวจสอบโดยละเอียด
ครับ
แล้วเวลาที่ออกสลากแต่ละรางวัลเนี่ย อุปกรณ์ทุกอุปกรณ์เนี่ยจะมีการสุ่มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจเรื่องความโปร่งใสนะครับ
ใช่ฮะ ครับซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยประชาชนก็ให้ความสนใจมากนะเห็นแต่บนเวทีแต่ทีนี้หมอภาคได้เห็นถึงห้องในการตรวจอุปกรณ์ข้างในเลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วมีเจ้าหน้าที่พาชมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฮะเรื่องของความโปร่งใสอยากให้หมอภาคพูดถึงประชาชนพูดให้ประชาชนฟังหน่อยครับว่าการออกรางวัลทุกๆครั้งมีความโปร่งใสจริงๆฮะ
ก็คือจากที่ ได้มาเป็นกรรมการด้วยตัวเองนะครับ และได้ทำการออกรางวัลด้วย ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ได้เห็นขั้นตอนตั้งแต่กรรมวิธีแรกเลยนะครับ ก็คือว่าการคัดเลือกบุคคลเนี่ยจะมีการสุ่ม เพราะฉะนั้นมันจะปิก เขา จะ ไม่สามารถที่จะแบบไปกำหนดหลัก
ครับ
ของตัวเลขได้เลยนะครับสองก็คืออุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์ก็จะมีการสุ่มตลอดเลยครับทุกรางวัล
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือเป็นการแสดงถึงความโปร่งใสนะครับ ว่ามันยากมากที่จะไป
ครับ
ล็อกเลขนะครับ
ครับ แล้วเพื่อนคุณหมอภาคถูกรางวัลหรือยังฮะหรือยังไม่ได้ตรวจฮะ
เดี๋ยวต้องกลับไปถามเพื่อนนะครับ เพราะว่า
<laughs> ครับ
ส่วนตัวเองงวดนี้ไม่ได้ซื้อนะครับครับ
<laughs> แต่โอกาสนี้อยากให้หมอภาคเนี่ยแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลกันหน่อยฮะเชิญ
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านที่ถูกรางวัลนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ถูกรางวัลนะครับ ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ โอกาสหน้ายังมีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ใช่ ขอบคุณหมอภาคมากๆนะครับเรียกว่างวดหน้ายังมีโอกาสอยู่นะฮะดังนั้นพูดถึงงวดต่อไปเลยนะครับสำหรับวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเดินทางไปออกรางวัลสลากสัญจรนะครับที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่สองที่ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาถือว่าเป็นการออกรางวัลสัญจร
ครับ ครับ
ก็เชิญชวนประชาชนเข้าไปรับชมการออกรางวัลให้เห็นถึงความโปร่งใสได้เลยนะครับโอกาสนี้ขอบคุณนะฮะนายแพทย์ภาคโลหารชุนนายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เราทั้งสองคนนะขออนุญาตที่จะลาคุณผู้ชมนะครับหมดเวลาของการถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับเราสองคนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ